สวัสดีครับ ผมเซลเอกนะครับ เอกสามล้อเจริญสุขนะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มองรถสามล้อเครื่องสามล้อไฟฟ้านะครับ มือสองนะครับ ขายตามสภาพนะครับ เป็นมือสอง test drive นะครับ ที่เอากลับมาจากตัวแทนนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็จอดเก่าเก็บนะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ เป็นรถที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ จอดเก่าเก็บนะครับ เดี๋ยวบริษัทนะครับ จะทำการนะครับขายนะครับ ราคาถูกนะครับ ใครที่เคยซื้อกับผมมาจะรู้นะครับ ว่าสินค้าที่ผมขายนี่โอ้โหขายดีนะครับ ราคาถูกครึ่งๆเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กันยาวๆเลยนะครับ มันเป็นรถเก่านะครับ เก็บแต่สภาพใหม่มากนะครับ เป็นรถเก่าโรงงานนะครับค้างสต็อกพี่ก็ดูแล้วกันนะครับ นะครับ สภาพยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ จอดจนฝุ่นหนาเป็นกิโลเลยนะครับ เดี๋ยวราคานะครับ ก็น่าจะไวๆนะครับ วันนี้ก็วันที่ 26 นะครับ เมษายนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำราคากันแล้วนะครับ รถมีไม่ต่ำกว่า 50 คันนะครับ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของสามล้อเครื่องนะครับ ลูกค้าคนไหนนะครับ ที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับรถมือสองตามสภาพราคาไม่แรงนะครับ แต่รถพวกเครื่องพวกอะไรมันก็มือหนึ่งเลยครับ ยังไม่ได้ใช้งานแต่ว่าสภาพสีสันมันไม่สวยนะครับ เพราะจอดนานนะครับ บางคันก็จอดตากแดด บางคันก็เอากลับจากโชว์นะครับ บางคันก็เอากลับจากตัวแทนจำหน่ายนะครับ มีเยอะครับไม่ต่ำกว่า50 คันนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังหาอยู่นะครับ เก็บตังค์รอไว้ผมก่อนเลยนะครับ ราคาโดนใจแน่นอนนะครับ เดี๋ยวกดติดตามผมได้เลยนะครับ ราคาถูกแน่นะครับ เบอร์โทรของผมนะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 097 นะครับ 012 5250 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 0970125250 นะครับ เซลเอกนะครับ ทักไลน์มาได้ครับ เบอร์เดียวกันครับ ติดตามไว้นะครับ ได้ราคาดีรถดีแน่นอนนะครับ ถูกแน่นะครับ ราคาถูกครึ่งๆเลยนะครับ เตรียมพบกับผมได้แน่ๆ นอนๆนะครับ